คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเศรษฐกิจไทยเหมือนจะซบเซาไม่จบไม่สิ้นทั้งที่ตัวเลขภาพรวมดูดีขึ้น นี่แหละคือจุดเริ่มต้นปมปัญหาสำคัญที่ลึกซึ้งและต้องการการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา เพราะเศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญกับโรคเรื้อรัง ที่ฝังรากลึกไม่ใช่เพียงแค่กระแสสะดุดสั้นๆ ที่กระตุ้นแล้วจะฟื้นในทันที แต่ตรงนี้แหละที่หลายคนอาจยังไม่ทันมองเห็นถึงความซับซ้อนที่แท้จริง ว่ากันตามตรงผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย คนปัจจุบันดร.เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิได้ให้สัมภาษณ์พิเศษก่อนจะหมดวาระในวันที่ 30 กันยายน 2568 โดยสะท้อนปัญหาเศรษฐกิจไทยในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากและเต็มไปด้วยความท้าทาย แม้ความสำเร็จอาจประเมินยากแต่เจ้าตัวยืนยันว่าธนาคารแห่งประเทศไทยและทีมงานทุ่มเทอย่างที่สุดเพื่อบริหารเศรษฐกิจทั้งยังพร้อมยอมรับข้อติดขัดและพร้อมปรับปรุงเสมอ ปัญหาเชิงโครงสร้างลึกซึ้งเหมือนโรคประจำตัว ผู้ว่าได้ชี้แจงว่าเศรษฐกิจไทยกำลังติดกับปัญหาเชิงโครงสร้างขั้นลึกเช่นศักยภาพในการเติบโตที่ลดลงทุกครั้งหลังเจอเหตุการณ์วิกฤตเช่นวิกฤตโควิด -19 ส่งผลให้อัตราการเติบโตฟื้นกลับมาได้ไม่เท่าเดิมนอกจากนั้นยังมีปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและความมั่งคั่งที่เติบโตสวนทางชนชั้นกลางและผู้มีรายได้น้อยต้องเผชิญกับหนี้ครัวเรือนจำนวนมากและนี่คือกรรมเก่าที่แก้ยากยิ่ง หลายคนอาจคิดว่าการแก้เศรษฐกิจด้วยมาตรการระยะสั้นเช่นการอัดฉีดเงินกระตุ้นกำลังซื้อจะช่วยให้เศรษฐกิจฟื้นได้แต่ความจริงคือสิ่งเหล่านี้เหมือนยาระงับปวดไม่ได้รักษาสาเหตุหลักเพราะสุดท้ายเศรษฐกิจก็มักกลับไปซบเซาอีกหากไม่ปฏิรูปโครงสร้างพื้นฐานและดูแลความเหลื่อมล้ำอย่างจริงจัง แล้วแบงก์ชาติยืนอยู่ตรงไหนในสายตาประชาชน จุดนี้เองที่หลายครั้งธนาคารแห่งประเทศไทยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นหอคอยงาช้างตัดสินใจแบบไม่รับฟังเสียงคนธรรมดาแต่ความจริงคือหน่วยงานได้ลงพื้นที่สัมผัสกับผู้ประกอบการและประชาชนทั่วประเทศ เพื่อรับข้อมูลความจริงและนำมาประกอบการตัดสินใจด้านนโยบายไม่ใช่เพียงอิงตัวเลขและทฤษฎีเท่านั้น สำหรับการกำหนดนโยบายการเงินเช่นเรื่องอัตราดอกเบี้ยนโยบายธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้เน้นมองข้อมูลย้อนหลังแบบ Data Dependent อย่างเดียวแต่ให้ความสำคัญกับการคาดการณ์สถานการณ์ในอนาคต Outlook Dependent เพราะข้อมูลทางเศรษฐกิจที่ล่าช้าและเต็มไปด้วยเสียงรบกวนอาจทำให้การตัดสินใจล่าช้าตามหลังสถานการณ์จริง เสถียรภาพคือหัวใจสำคัญที่ต้องดูแลไม่ให้เศรษฐกิจแกว่งไกวไม่ใช่แค่ตรึงทุกอย่างให้นิ่งอยู่กับที่แต่ต้องรักษาถ่วงดุลระหว่างการโตและความมั่นคงตัวอย่างเช่นในยามวิกฤตโควิดธนาคารแห่งประเทศไทยลดดอกเบี้ยต่ำสุด 0.50% เพื่อประคับประคองเศรษฐกิจแล้วค่อยๆปรับขึ้นเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นโดยรักษาอัตราแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่ขึ้นแรงเหมือนบางประเทศ ทิศทางในอนาคตกับโจทย์ท้าทายของผู้ว่าคนใหม่ ดร.เศรษฐพุฒิฝากข้อคิดสำคัญถึงผู้ว่าคนใหม่อย่าให้แรงกดดันระยะสั้นมาบดบังเป้าหมายระยะยาวที่สำคัญกว่าเพราะหากมัวแต่แก้เฉพาะหน้าตลอดเวลาเศรษฐกิจก็จะไม่เปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างที่จำเป็นอีกทั้งควรให้ความสำคัญกับการสื่อสารนโยบายให้ประชาชนเข้าใจเหตุ